สวัสดีทุกคนมากมายค่ะ แล้วขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Waresine และนี่คือห้องเรียนทำขนมออนไลน์กับ Waresine bakery คลิปนี้นะคะก็ยังอยู่ที่สตูดิโอ เดี๋ยวก็มีเปิดในรถบ้าง เปิดในห้องบ้าง เปิดที่ห้องครัวบ้าง ก็คือบอกตามตรงว่าช่วงนี้คือยุ่งมากจริงๆเอาล่ะแต่ว่าคลิปนี้ทรายจะพาทุกคนไปทำเมนูเค้กกาแฟอัลมอนด์คาราเมลนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ทำคาราเมลให้ดูแต่ว่า สามารถดูที่ playlist หรือว่าลิงก์ที่ทรายแปะไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ที่นั่นจะมีวิปปิ้งครีมสูตร ออร์แกนิก ไม่ใช่สูตรออร์แกนิก วิปปิ้งครีมสูตรที่ใช้วิปปิ้งอ๋อ วิปปิ้งครีมที่ใช้สูตรวิปปิ้งครีมอ่ะ แล้วก็จะมีวิปปิ้งครีมที่เป็นสูตรคลาสสิกนะคะ ทำได้ง่ายๆโดยใช้น้ำตาลทรายแดงกับนมข้นหวานนั่นเองจ้ะเอาล่ะว่าแต่ส่วนผสมและวิธีทำจะเป็นอย่างไรนั้นก่อนจะไปดูฝากกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องแวร์ซายเป็นครั้งแรกด้วยนะจ๊ะ และถ้าเกิดว่าดูผ่านทาง Facebook ทำยังไง ก็กดติดตามได้ที่ Waresine Baking Studio นั่นเองแหละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มลงมือทำเค้กกาแฟอัลมอนด์คาราเมลกันเลยดีกว่าค่ะ ท้ายคลิปทรายไม่ได้มาชิมให้ดูนะคะ เพราะว่าเมนูนี้ทีเด็ดมากๆเลย อยู่ที่ร้าน Waresine Bakery Shop นั่นเองค่ะเอาล่ะเดี๋ยวท้ายคลิปมาบอกแล้วกันว่าอยากชิมเมนูนี้ให้ไปที่ไหนละกันนะ โอเคไปค่ะ เข้าครัวกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเรามาเจอกันอีกครั้งค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เนื้อเค้กที่ทรายเลือกใช้ในการทำเมนูเค้กกาแฟอัลมอนด์คาราเมลนะคะ เป็นเนื้อเค้กชิฟฟ่อนรสกาแฟนั่นเองค่ะ ทำไมทรายถึงเลือกเนื้อเค้กชิฟฟ่อน เพราะว่าเขาได้ความละมุนนุ่มนิ่มกินแล้วอมละลายในปากนะคะ ประมาณนี้ มาเริ่มต้นเรามาแยกส่วนผสมของไข่แดงกับไข่ขาวกันก่อนนะคะ ทรายจะใส่ แป้งสาลีลงไปค่ะ ตามด้วยไข่แดง น้ำกาแฟ น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็ตามด้วยการแต่งกลิ่นวานิลาค่ะ แม้ว่าจะมีกลิ่นกาแฟอยู่แล้วเนี่ย แต่การใช้วานิลาเนี่ยก็เหมาะมากๆนะคะ สำหรับการทำเบเกอรี่ เพราะว่าเขาเป็นกลิ่นที่ เป็น signature เป็นเอกลักษณ์นะคะ ที่ทำให้เราเนี่ย สามารถดับกลิ่นไข่ ไข่ไก่ได้ เออ ดับกลิ่นคาวไข่ไก่ได้ดีที่สุดเลยนะคะ เอาล่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นพักทิ้งไว้ค่ะ ถัดมานะคะ ทรายจะทำการ ตีไข่ขาว ครีมออฟทาร์ทาร์ แล้วก็น้ำตาลทรายนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราตีไข่ขาวจนขึ้นฟูแล้วนะคะ ตั้งยอดอ่อนๆพอนะคะ ทรายจะนำส่วนผสมทั้งสองอย่างนี้มาตะล่อมให้เข้ากันอย่างเบามือ แล้วก็ทำด้วยความรวดเร็วนะคะ ไม่คนส่วนผสมนาน เพราะว่าจะทำให้ การเก็บอากาศเนี่ยยุบตัวลงนะ แล้วก็เนื้อเค้กเนี่ยเหนียวด้วยนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทรายจะตักใส่พิมพ์ขันข้าวเบอร์สิบนะคะ แล้วก็นำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ใส่อบอยู่ที่ สามสิบ นาที เออ ประมาณนี้เลยนะคะ เมื่อแบ่งเค้กเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หรือว่าเป็นปอนด์เล็กๆเนี่ย เค้กจะสุกเร็วขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแต่งหน้าเค้กกาแฟอัลมอนด์คาราเมลกันเลยค่ะ ข้ามไปกันเลยค่ะ หลังจากที่ทรายได้ทำการพักเค้กไว้ให้จนเย็นสนิทเรียบร้อยแล้วนะคะ ทรายทำการอบอัลมอนด์แท่งค่ะ อบให้กรอบที่สุดเท่าที่จะกรอบได้นะ แต่ว่าอย่าไหม้ค่ะ แล้วก็ทรายทำการบีบคาราเมลสูตรวิปปิ้งครีมนะคะ ดูที่ใต้คลิปได้เลย ทรายแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ทรายใช้ครีมสดนะคะ เป็นตัวนี้ทรายใช้ non dairy นะคะ เพราะว่าชอบปรุงรสชาติเองก็ปรุงความหวานแล้วก็สามารถปรุงความขมของกาแฟได้อ่ะประมาณนี้ บีบครีมลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วแต่ชอบลายไหนจัดหนักจัดเต็ม ได้เลย โอเคไหม แล้วก็เดี๋ยวทรายนะคะ เห็นกลมๆตรงกลางเนี่ย เดี๋ยวทรายจะเอาเนี่ยแหละค่ะ อัลมอนด์ที่คลุกคาราเมลเรียบร้อยแล้วลิ้นพันเห็นไหม อ่ะ ใส่ลงไปตรงกลางนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยทรายจะราดคาราเมลสูตรวิปปิ้งครีมของ Waresine เนี่ยแหละค่ะ ราดทับลงไปอีกทีเพื่อความชุ่มฉ่ำนั่นเองจ้ะ คลิปนี้ไม่ได้ชิมให้ดูนะคะ เพราะว่าเมนูนี้ทรายนำไปขายที่ร้านด้วยละค่ะ อยากตามไปชิมก็เชิญที่โลตัสสาขาแจ้งวัฒนะได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู insert ค่ะ แล้วก็ข้ามไปท้ายคลิปเช่นเดิมค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูเค้กกาแฟอัลมอนด์คาราเมล <laughs> เมนูนี้นะคะอยู่ที่ร้านเบเกอรี่คาเฟ่ช็อปถ้าพูดง่ายๆก็คืออยู่ที่หน้าร้านเบเกอรี่ของทรายนั่นเองค่ะ นอกจากทรายจะเปิดสอนนะคะ Waresine Baking Studio แล้วทรายยังทำ Waresine Bakery Cafe ด้วยนั่นเองค่ะ เป็นช็อปหน้าร้านให้ทุกคนแวะมาชิมขนมของทรายนะคะ ซึ่งเป็นบูธเล็กๆเท่านั้นก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ ตามกำลังที่มี <laughs> ตามแรงที่มีก็ ทำไปนะคะ เพื่อที่อยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่าสูตรขนมของทรายอร่อยจริงๆอ่าแล้วก็เป็นสูตรขนมที่ทรายคิดค้นขึ้นมานะคะ รวมไปถึงมันเป็น signature หลายเมนูเลย เออ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนกับ signature นะคะ ว่าทรายมี signature ประจำร้านของทรายเมนูอะไรกันบ้าง อ่า เริ่มต้นนะคะก็คือเมนูเค้กกาแฟอัลมอนด์คาราเมลกันก่อนนะคะทรายได้นำเมนูนี้เข้าไปที่เบเกอรี่คือหน้าร้านของทรายเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ถ้าใครอยากไปชิมก็ ตามไปชิมได้เลยที่โลตัสสาขาแจ้งวัฒนะนั่นเองค่ะ ใครอยู่แถวนี้ก็เรียนเชิญเข้ามาทักทายกันได้เลยนะคะ แต่อย่างที่บอกไม่เคยอยู่ร้าน โอเคปะเพราะว่าถ้าเกิดตัวเองอยู่ร้านก็คืออบขนมด้วยก็คือใดๆก็คือเป็นลมคาหน้าร้านกันเลยทีเดียวนะคะ โอเค แต่ว่าถ้าใครอยากเจอนะคะไซก็จะอยู่ช่วงเช้านะ แล้วช่วงบ่ายๆเนี่ยไซก็จะกลับมาอบขนมต่อนั่นเองค่ะ ก็แวะเข้าไปทักทายได้ตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่มได้เลยนะจ๊ะ แวะเข้าไปอุดหนุนก็ได้ ไม่ต้องทักทายก็ได้ เออ เข้าไปอุดหนุนให้ใส่เป็นกำลังใจให้ใส่ได้เลยนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปเลยนะคะ ไม่ปิดคลิปไปไหนเลย แล้วก็ อี พี หน้าไซจะพาไปทำเมนูอะไรที่ลงหน้าร้านเบเกอรี่ของไซที่หน้าช็อปนะคะ ก็ฝากติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย และถ้าเกิดว่าดูผ่านทางแฟนเพจ Facebook หรือว่าใดๆก็แล้วแต่อัปเดตเมนูประจำวันหน้าร้าน หรือว่าจะเป็นคลิปต่างๆนานาที่แฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio ด้วยเช่นกันค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับเรียนทำขนม ออเดอร์ขนมโฮมเมดก็ทักที่นี่ได้เลยค่ะ ไลน์ แอดค่ะ at Waresine ค่ะ W A R E S S I N E จ้า แวะเข้ามาทักทายได้เลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม อัปเดตเมนูที่อยากจะรับประทานหรือว่าอยากจะกินนะคะ อยากจะลองชิมก็ที่แฟนเพจ Facebook ที่บอกไปแล้วกันนะจ๊ะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับยังอยู่ในช่วงของเมนูที่ Waresine Bakery Shop นั่นเองค่ะ แล้วพบกันนะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ แวะเข้ามาอุดหนุนกันได้นะ โอเคไหมเอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย
Sorry ass D J.